สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนินจานะครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเสือกซีอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ตามผมมารับเป็น จี ซี หนึ่งล้านกับเซตหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบเซตนะครับทุกคนส่วนโปรโมชั่นผมเปิดแป๊บหนึ่งอยู่ไหนว่านี่โปรโมชั่นนะครับเติมห้าสิบบาทได้ไซตามะหนึ่งเซตนะครับน่าจะเป็นเซตปลอมนะแล้วก็จะเป็นไซตามะนะครับไซตามะผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะน่าจะเป็นเซตจริงกับเซตปลอมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเติมหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะตัวละครหนึ่งร้อยห้าสิบถาวรนะครับเป็นตัวไซตามะนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ จี ซี ก็เติม หนึ่งพัน บาทเขาจะได้หนึ่งล้านนะผมว่าน่าจะสุ่มเว็บได้นะครับทุกคนแต่โอ้ย ผมวันนี้ผมมีตี้นะครับแล้วน้องมันอยากเล่นกับผมผมก็โอเคผม <coughs> ผมก็ตี้กับมันเล่นกับมันแล้วกันแต่ผมไม่มี ที เอส นะครับผมบอกว่า ใครจะเล่นกับผมก็
พี่นินจาสุดหล่อของผมมาแล้วเย้
อย่าลืม อย่าลืม อุ้ยทำไมมันทำไมมันตี้เยอะอะตี้เยอะ
สวย เยี่ยมเฟิร์สเตรียมตายหาได้เลยบอกเลย
ตี้เยอะขนาดนี้ไปยิงกับใครอะ ตี้ยิงไอ้เฟิร์สเหรอ
ชานินจาเก้าเอฟ
อ๋อผมรู้แล้วทุกคนมันเป็นเหมือนแบบไซตามะบวกหนึ่งมันเป็นไซตามะบวกหนึ่งนะเนี่ยเห็นปะฮือว่ะแล้ว
โง่มาดิเหี้ย
เฮ้ยเท่ว่ะทุกคนไซตามะบวกหนึ่งน่ะ
ไม่กล้าออกเลยเหรอ
ผมเอาไซตามะบวกหนึ่งไปเล่นเลย คนจริงอยู่แล้ว มาเหมือนนี้เหมือนจะได้มาล่าไอ้เฟิร์สด้วยนะครับทุกคนแต่ผมไม่มี stream มันอะ ผมไม่มี stream ไอ้เฟิร์สนะครับเดี๋ยวผมขอ
หาเพื่อนตีครับพี่ชาย
ขอดูใน ผมว่ามันต้อง ผมว่ามันต้องมี
เอาอะไรอะอะไรอะเฟิร์ส
มีบ้างอะอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยจะละ
เฮ้ยหาเพื่อนตี ฮัลโหลหาเพื่อน
ไม่ได้เซตอะไรอะ
ตีลงหาเลย
ตีเฟิร์สจะยิงกูเอ้ยตีมันหน่อยตีมันหน่อยดิเพื่อนตีมันหน่อยดิ
ควาย ต้องสามคนหรอกนะแค่สองคนก็ไหวแล้วอ่ะ
เอ้ยตีตีมันหน่อยดิ
มันเล่นเซตอะไรกันอะผมเล่นไซตามะมันมันเล่นเซตอะไรกันวะ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเซตอะไรกันนะครับทุกคน
ภาพที่อะไร
เล่นเซตอะไรกันวะ มันคือเซตอะไรอ่ะ กูเซตปืนผมเซตอะไรอ่ะ
เอ้ยมีการ
นี่จ้าเด็กยักษ์บ้ากูยังไม่ได้หนีมึงเลยมึงบ้าเปล่า ก็มึงน่าจะผิดคนละเฟิร์ส
ตีตกไม่ไง
เรื่องอะไรวะ
คือสามคนอ่ะ
โอ้ตีเยอะเกินตีเยอะไปไหนจะยิงมาคนเดียวไง ตีเยอะเกิน
ส่วนนะครับผม
โอ้โหเอาผมคนเด็กเลยอะ ตีไหนอะ
อยู่ตี้มันดีมันไม่ไหวละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมอยู่ตีก็ได้พี่ชาย
นินจาเพื่อแค่สามคนเราก็ตอนนี้เราอยู่
<laughs> โอ้ยล้อเลียนเดี๋ยวมึงโดนมึงชอบล้อเลียนแต่มึงโดนมึงมา
มันสู้ไม่ได้
มึงมึงชอบล้อเลียนเหรอไอ้เฟิร์สมามึงมามึงมา มาเฟิร์สมา
เดี๋ยวพี่ความพี่มีอะไรเปล่ามีอะไรนั่นอะ อะไรเฟิร์สเฟิร์ส
ล้อเลียนมึงล้อเลียนเหรอเฟิร์สล้อเลียน ล้อเลียนเหรอ เล่นอะไรวะเล่นอะไรวะเล่นอะไรวะ หุ้ย
กระทบอะไรเลยเฟิร์ส
โอ้ยยาส่งโคตรเจ็บเซตเทียอะไรมาเนี่ย
ตีอ่ะฮัลโหลหาเพื่อนตีอ่ะฮัลโหลรถคิวอ่ะฮัลโหลหาเพื่อนตีอ่ะ ไอ้ตีหนึ่งดิ เรียกอะไร ตีบีดิ
โอ้ยยหนังเฟร
อันนี้คือเซตอะไรวะขอดูก่อนนะทุกคน
เฟร
มันมีตี้อยู่แล้ว
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
เออไอ้ไอ้เหี้ย
มันแบบ เซตนี้น่าจะดีนะครับทุกคน
โดนแน่เลยกูรู้เลย
รอไอ้เฟิร์สก่อน
คนละอยู่พ่อ
ไว้
โอ้โหมันไม่เล่นไซตามะกันอ่ะมึงดูพวกมันเล่นกันดิ
ไปอ่ะไปอ่ะไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาดิเอาโง่ใช่ไหม
มันแบบไม่เล่นไซตามะกันอ่ะมันเล่นแบบเซตใหญ่เลยนะ
พวกเยอะไอ้พวกเยอะ
อดีตควาย
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส เดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ผมนี่ ผมผมพวกชั้นต่ำดิ
โอ้โหสูงชั้นต่ำ กูอยู่ชั้นสูงมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ชั้นต่ำกูอยู่ชั้นสามตอนเนี้ย
เออไม่เออนะพี่เนาะ
มึงก็อยู่ชั้นต่ำตอนเนี้ย
ชั้นต่ำ
ควายไอ้ไอ้
ยัดดิยัดดิ
ตัดไว้ โวยอะ
โอ้โหผมเล่น เอ็ม เค แบบ มันตัวละครเหมือนกันหมดผมผมเลือกยิงถูกก็เปล่าวะ
แม่แก้วโอ้ตายหาไม้โอ้ไป มา
ยิงไม่ตายว่ะทุกคน เอ็ม เค ยิงไม่ตายอ่ะ
เวอร์ว่ะ
เปลี่ยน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 
เยอะวะเนี่ยเหี้ยเฟิร์มดูอนิเมะเยอะวะเนี่ย
เอ้ามันใส่แม็กไซก้า มันใส่แม็กไซก้านี่หว่า แม็กไซก้าแม็ก
เนี่ยขับไปตรงมาไปแล้วมา ไม่ยาก
ไปลาเนอร์ <laughs>
ถูกครับโคตรยากเลยถูกครับชัวร์เลย ถูกครับไอ้
โอ้ยอย่างถึกเลย
ได้ได้ได้ทิ้งไม่เดือนเลย ถึงกล้องไหมนะถึงกล้องถ่ายลงไปดูเลย บอกให้ตู้ เฮ้ยปล่อยพลังโคตรยากผมโดน
เฮ้ยเหมือนโดนยิงหนัง
อะไรยิงอะไรก็โกงหมาเลยเฟิร์สอย่าพากเฟิร์ส
สวยเพื่อน ไอ้น้องรักน้องเลิฟคนนี้มันเล่นโหดจริงๆวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวย
อะไรอะไรเฟิร์สอะไร
อุ้ย
เฟิร์สทางมีอะไรเยอะแยะ อะไรของทางเพชร ไอ้เหี้ยถ้าสอง
ตายเฟิร์สแตก
เปิด ไม่ไม่แหกปากออกไปต่อยรังโดนได้
เออเทพันแตก
กูน่าที่จริงแน่เลยนะที่ขายตัวอยู่ตอนเนี้ยกำลังเอาวันนี้
<laughs>
กำลังแบบ
ร้องใหญ่อะผมบอกเลยโคตรมันนะแบบเนี้ย ร้องร้องร้องลุมร้องลุมมาเฟิร์ส เมื่อกี้เอาหลอกหลุดมาวัดเดียวเลยอะ
ถ้ามึงหลุดระวังโดนปิดปากตลอดเลย
เอ้ยยังไม่ตายสักที
เล่นผิดเลยอ่ะ
เด็ก ไอ้กู
วัดต่อวัด
มันเสียง
เนี่ยซื้อมันชอบค้างพี่มันไม่ใช่โปรหรอกพี่เอ้ย ซื้อมันชอบค้าง ปิงอ่ะ แต่ไงไม่ถึงห้าแล้ว
ตา
หูยัดไปอย่างเยอะเลยไม่ตาย
มึงต้องเรียน
โอ้ยร้องกูแอคแอคแม็กกูก็หัวกับมึงอยู่ดีนะเฟิร์ส
เออไอ้เหี้ยไม่โง่
ไม่เจียมตัวเลยนะเฟิร์สไม่เจียมตัวเลยนะ
ตัวโดนมีดอวตาร
เออสวยน้องปากปากปากแซบพี่ชอบเองวะ
โอ้ยทำไมอ่ะเมาจริง
เริ่มเริ่มปากเป็นตัวเสิร์ฟหมัดไหมล่ะ
อยากโดน อยากโดน
ไปไหนแล้ววะเฟิร์สไปไหนแล้ววะ โอ้ยเฟิร์สเป็นหนึ่งหนึ่งเลย
ไปดิ หมัดไปจะมาแบบหมัดเดียวตาย เข้า
โอ้ย ดอกแรกก็วิ่งเข้า safe แล้วอ่ะ อุ้ยโอ้โหโดนลูดมันก็เพื่อน อะไรผมเป็นหนึ่งหนึ่งกับไอ้เฟิร์สเนี่ยไอ้เฟิร์สมันน่าจะรอผมอยู่เป็นหนึ่งหนึ่งกับไอ้เฟิร์สเนี่ยนะเซิร์ฟนี่นะเซิร์ฟนี้เลย อุ้ย ไอ้เฟิร์สก่อน
เสียงที่มันเปลี่ยนไปหรือว่า ฟังมันไม่ดี ตัวเองว่าเสียงที่มันเปลี่ยนไปหรือว่า
ถึงเวลาที่ต้องวัดเชิงไอ้เฟิร์สเชื่อไหมผมว่าน่าผมน่าจะแตกมันนะ ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะแตกมันเพราะว่ามันแบบฮึก เมื่อมัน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 ฮึกเหิม
เอ้ย stream ผมน่าจะดีนะครับ เอ๊ะ จาเป็นนินจากูถามเลยเถอะ ตามมาทำไมวะ ไม่ได้เก่งแค่อะไรเลยนะ ดูไว้ ที่จะสอน สอนวิชาคาถาลิงจาให้ฟัง ลองดูนะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเฟิร์สผมยิงมันไม่มืดเลยนะดูสังเกตตัวผมยิงมันไม่มืดเลยมันยัดหัวผมทุกเม็ดเลยไอ้เหี้ยมึงดูมันแอคมึงดูมันแอค
เอาตายแล้วนินจา
มึงดูมันแอคไอ้เหี้ย
ที่บอกแล้วนะครับคนติดตามนินจาเลิกติดตาม
โอ้
ที่บอกแล้ว
ย ไม่ไหวเลยแอดมินมึงไปซับเดฟมาวะเฮ้ย
ได้เลยได้นะครับน้องนินจา
ผมว่าแล้วรอบนี้ผมแพ้มันแต่รอบนี้ผมชนะมันชัวร์
คนกระจอกเลยว่า
รอบนี้เชื่อไหมผมชนะมันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฟิร์สเป็นโควิด
โอ้ยผมกลัวแม็กก็ผิด
ใช่ครับบ้านนี้เป็นโควิดเลย
ชึบ
เชียงใหม่เชียงใหม่มันไม่มีโควิดอ่ะน้องเออเออ เอออ่าได้นินจาน้องรัก จะเรียน โอเคครับตอนนี้ผมกำลัง เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงลองหน่อยนินจา เฮ้ยเอาจริงนินจาเฮ้ย ตัวสู้ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ อะไรอะอะไรอะอะไรแรงจริงว่ะเฮ้ยนินจา
เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลยนะเป้ากูเป็นอะไรปะเนี่ย
เพื่อนเขา เออ
เป้าผมยิงไม่โดนเลยนะครับ ไม่ได้อ้างนะแต่ยิงไม่โดนเลยจริง แป๊บนึงขอไปปรับเป้าใหม่ขอเล่นเป้าใหญ่แล้วกัน
ครับ คือจากาลิ
ปึ๊บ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 
ตายไม่ใช่หรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
น้องจะหา เฮ้ยผมไม่ไหวไอ้คือคือมันได้นะครับตอนนี้ผมขอเข้าเช็คโซนก่อน
เฮ้ยตัวละครมันไม่รีเลือดหรอ
ไปไอ้นินจานะ
ไม่ได้ปล่อยมันรีเลือดเท่าไหร่
ไม่ใช่ครับมันเออมันจะแตกมันจะแตก มีดำ เอาดีละ มีเป็นมีมีมีละ
เล่นมุมนี้ดีกว่า มันไม่ตายอะเฮ้ย แบบต้องเล่นลุม เฮ้ยเฟิร์สกูแหลกกว่าเฟิร์สนี่หลอกวันหลอกวัน
อะไรอะไร
<laughs> พึบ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 
เพื่อนเพื่อนจะอ้างทำไมเพื่อน เฮ้ย
อะไรอ่ะอืมเฟิร์ส
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย จะอ้างทำไมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะอ้างทำไม
เออดูดูดู
กูเตะ จ้าเอาปวดตับเอ้ยอะไรครับ ผมก็แหลกเหมือนกัน
เมื่อกี้ผมก็แหลกเหมือนกันครับ
สองพันสิบเจ็ดไม่เป็นเลยใช่เหรอน้อง ไม่ขนาดนั้นหรอกน้องจ้า
ไอ้แค่ชุดเดียวเออ
ห้าร้อยอ่ะ
ไอ้แค่ชุดเดียวพอ เอ้ยขิงขิงกันมาก่อนขิงกันก่อนขิงกันก่อน
ขอไม่เออเพื่อนเขาโอ้ยจะพูดละ พอดีไม่ได้เฮ้ยไอ้จามึงมาดิ ให้แค่ชุดเดียว เอาจริงๆอ่ะนินจาเพื่อน ตายเพราะว่า ไม่อยากหน้าไงไอ้ คือไม่อยากหน้าไง ไม่อยากหน้า เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยกูขาวขาวแบบยัดหัวผมทุกเม็ดมันยัดหัวผมทุกเม็ดเลย
ไม่เก่งกูบอกเลยนินจา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นมุมก๊อตต้องเล่นมุมก๊อตอ่ามุมนี้แหละ เฮ้ย
โยไม่เกี่ยวครับ
เดี๋ยวรอมารอดมารอดมารอดมาเปลี่ยนมุม
ไหนอะนินจาที่เขาว่า
เอ้ยเอาไม่ยัดมุมอะโอ้โห
นินจา
กูมาเพื่อยัดมุมมึงไงเฟิร์ส
เดี๋ยวเนี่ย
กูมาเพื่อยัดมุมมึงไง
ไปส่ง
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สกูขอโทษเฮีย
ตายแล้วนะครับโดนในเฟซ
ดูดูแม่ผมยิงมันแบบไม่ไม่เหลือครึ่งตีเลยนะครับสังเกตดูว่ามันยิงแค่หัว
แต่จ้า
ดูสังเกตว่ายิงแค่หัวนะครับทุกคนมันยิง
เอาแตกแล้วนินจา
มันยิงกูชิดแบบมันยิงกูแค่หัวจริงๆอ่ะ
คนนินจาแตกแล้วเฮ้ยเอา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 
มันแค่สลับกันพวกผมแบบจัดฉากไงนี่คำอ้างตั้งแต่คลิปตั้งแต่คลิปเมื่อก่อนแล้วนะ
แก บอกว่า เฉยๆเพื่อนไอ้กูตายอ่ะเพราะกูแกล้งแพ้มึง
ไม่หรอกเฟิร์สกูแค่สงสารมึงว่าแบบถ้าตายรัวๆเดี๋ยวแบบคนคนดูไม่มีไงกูต้องแบบกูต้องเก็บแกล้งตายบ้างอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแม่เอ้ยกูเอาแม็กก็ผิดกูเอาแม็กก็ผิดกูเอาแม็กก็ผิด โอ้โห
กูชอบมึงว่าเพื่อนรัก เออได้ไอ้กูกูเป็นลูกผู้ชายอยู่แล้วกูไม่เหยียบมึงหรอก ไม่เกี่ยวมึงหรอก
อุ้ย โหโอกาสลากหัวเมื่อกี้ยิงไม่โดน
ไอ้จาจา
โอกาสหัวอย่างเยอะโอกาสยิงหัวแบบ
เปิดดิเปิดดิมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมได้สูตรแล้วผมได้สูตรแล้วผมจะรอให้มันยิงมุม แล้วผมจะมายัดมันอย่างนี้เออมาดิ
จาไม่ไหวกับเฟิร์สหรอกนินจา
มาดิ <laughs> กูกูรู้เหลี่ยม
หลบได้
กูรู้เหลี่ยมกูรู้เหลี่ยมบุดบุดบุดเอ้ยมันรู้มุมกูรู้มุมกูมันรู้มุมกู
แม่งไอ้เหี้ยหลบในแต่หลบแต่ได้ลูก
ยิงกูไม่โดน
อะไรอ่ะหลบแต่ใน
ปุ๊บปุ๊บ
ครับ
ไอ้ยี่แบบ
ไอ้นินจาไม่กล้าตาย
เดี๋ยวผมไปเล่นมุมมันต่อผมไปเล่นมุมต่อผมไปเล่นมุมต่อ เฮ้ยมันมันเล่นมุมมันผมป่ะมันเล่นมุมมันผมป่ะ
มาลูกขอละเอ้ยมันจะอยากไปไหนวะเฮ้ย
รู้เลย เอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้ผมบอกเลยมุมเนี้ย เอาไปใช้ได้แน่นอน
โอ้ยพี่ปวดตา
โอ้พี่ปวดตา
ขอโทษน้องพี่ปวดตา
โอ้พี่ปวดตาพี่ปวดตา
พี่ไม่ได้แตก พี่ปวดตา ปวดจริงๆโอ้ยไม่ตอนแหลไม่ตอนแหลนี่ตายไม่ออกเห็นปะ
โอ้ ยเฟิร์สไอ้เฟิร์ส
พี่อ่อนให้มันนะครับ
เฟิร์ส เอ็งเอ็งเอ็งมันแพ้เหลี่ยมแพ้มุมอ่ะนะ
ตาย อะไรเพื่อน
เขาเรียกว่าเล่นมีสมองเฟิร์สเอ้ย
กล้าสบตา
โทษทีลืมไปว่าเฟิร์สมันสมองขี้เลื่อยนี่หว่า
แพ้เหลี่ยมแพ้มุม
เฮ้ยเฮ้ยกูเล่นมุมเดิมกูเล่น
แบบอ่ะ ไอ้ไอ้จ้าอยาก เฟิร์สเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แซ่บ ปากแซ่บ มา มาจ้า ตามันอยู่เดียวเลยโอ้
โอ้ยติดโล่ โอ้โหไอ้เหี้ยสลับกันตายจริงๆวันนี้ มันจะตายตั้งแต่ชุดที่มันติดบังเกอร์แล้วว่าไม่กูถึงติดบังเกอร์ก่อน
เพื่อนเป็นไรหรอ เป็นลมหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยสลับกันตายจริงวันนี้
เอาน้ำสักแก้วไหมน้อง
ไอ้เหี้ยมันวันนี้แบบวันนี้มาแบบสลับกันตายเปล่าวะ แบบจัดฉากมาสลับกันตายเปล่าวะดิ เองก็รู้นะเฟิร์สว่าพี่ตั้งใจตายให้เองเมื่อกี้
กำลังจะพูดนะว่าตอนนี้ผมโดนไอ้เฟิร์สนำ ตอนนี้พี่ค่าย
เอ้ยเอ้ยรีบอ่ะรีบอ่ะรีบอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฟิร์สกูมีอะไรจะคุยด้วยแป๊บนึงยืนยืนคุยก่อนยืนคุยก่อนเอ้ยเดี๋ยวนี่เอ้ยนี่กูไม่ถือปืนกูไม่ถือปืนคุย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 ยืนคุยยืนคุย ยืนคุยยืนคุย
เอ้ยอ่าเหลี่ยมเตอเหลี่ยมเตอ
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส
เนี่ยเนี่ย จ้า กูไม่ใช่เด็กน้อง ป้าเฮ้ยมึงเปิดก๊อตมาดิเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมมืดไปอ่ะผมบัดกับไอ้เฟิร์สไม่ไหวมาทุกคนไอ้เหี้ยเฟิร์สมันพัฒนาฝีมือหรือกูกากหรือกูกากลงก็ไม่รู้ ผมว่าผมกากลงชัวร์เลย ดูดิมันแบบ มันไม่หวั่นแล้วว่าไอ้เฟิร์สเราก็เป็นเพื่อนกันนานแล้วเฟิร์ส เฮ้ย ไม่ทำเหี้ยอะไรของมันวะน่ะ
โอเค เฮ้ยนินจากูแพ้โอ้ยโอ้ยนินจากูเก่งเอ้ย
นี่ไอ้เหี้ย ขิงจัดว้าวได้ได้
โอ้ โหดจังอ่ะเพื่อน
กูเอาจริงแล้วกูเอาจริงกูไม่เก็บเซตแม่งด้วยไอ้เหี้ยกูโยนทิ้งกูโยนทิ้งกูโยนทิ้งกูไม่ได้ยิงเองมารอบนี้ รอบนี้รอบ
มันไม่อยากจะเชื่อ
รอบนี้กูต้องรอบนี้ผมเอาจริงแล้วไอ้เหี้ยมันมันมันขิงผมจัดเลยมันขิงผม มึงขิงมึงขิงกูจัดเลยไงได้เฟิร์สเฟิร์สอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้มึงต้องอย่างนี้แล้วแหละอย่างนี้มันต้องเอาจริงแล้วแหละเฟิร์สโอ้โหขิงจัดเลยมึงดู มันล่อเหยื่อมัน มันล่อเหยื่อกูไม่เก็บของสวะกูไม่เก็บหรอกของสวะกูไม่เก็บหรอกอืมนี่ ไอเด็กเวนเป็นขิงจัดเลยเฟิร์สมึง
อ่าปากแซบ
ไอเฟิร์สเป็นโคตรไอ้นี่เลยเฮียไปกดแบบอืมขิงกูจัด มึงขิงกูเหรอเฟิร์ส เฮ้ยโอ้โหแบบ เฮ้ยเฮ้ย เอาจริงผมก็ยังไม่ใกล้ตายนะแต่ผมปั๊มยาปั๊มยาไม่ตรงไม่ตรงยังหว่ามัน ไอ้ผมผมเห็นผมได้ยินข่าวว่า Infestation Thailand เขาปิดนะเขาเขาจะปิดวันไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคนแต่แต่จะปิดเป็นทางการเลยนะคือไม่เปิดอีกแล้วแต่ผมเห็นว่าการินเขาจะเปิดนะเขาเขาหาซื้อเขาแบบถามซื้อลิขสิทธิ์อยู่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิดจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดผมก็ว่าน่าจะได้นัวนะถ้าเป็นเซิร์ฟการินอ่ะ อ้าวกูถือยาจริง
จาดิจาดิ
ผมต้องออกมานี่
เฮ้ยนินจาคุณสอนผมดี
เฮ้ยโอ้โหตาย มันกี่นาทีแล้ววะวันนี้
สอนผมทีดีคุณนินจา
คุณสวนผมหน่อยสิคุณนินจาแต่ผมยิงไอ้เฟิร์สไม่ตายจริงนะ
ผมอยากแพ้บ้างอ่ะ
ผมเล่นแบบสู้ไม่ไหวจริงถ้าผมเล่นหนึ่งบัฟหนึ่งหนึ่งคือผมสู้ไม่ไหวเลยนะครับทุกคนแบบเนี้ยเอาจริงนะสมัยก่อนผมแบบเล่นได้สบายแล้วแต่แบบไม่ได้ไม่ได้เล่นนานละ
สมเพช
ไม่ไหวเลยนินจา
คืนละไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วมันครั้งที่แล้วมันชนะผมไงไอ้นินจา รอบนี้มันแพ้ผมนะครับมันจะอ้างว่าไม่ใช่แนวที่มันถนัดนะครับ
<laughs> เออกูลืมเอาแม็กมาอีกแล้วเป็นโรคอะไรวะ
เพื่อนรัก มา นินจาไม่รู้ว่าแนวอะไรแต่แต่น่าจะไม่ใช่แนว
ยังยังคิดว่าตัวเองจะชนะได้อีกเหรอเฟิร์ส ถ้าพี่เอาจริงอะเฟิร์สพี่ถามกูถาม
อ่ะเอาเดี๋ยวอ่ะ อันอันรอบตัดรอบตัดสินเลยไหมเพื่อน
อ่ะได้มึงวิ่งบนอย่างนั้นใครจะไปยิงโดน
เฮ้ยมึงคุยกับกูก่อนดิรอบตัดสินเลยไหม เฮ้ยอะไรอะไร
อ่ะดิอ่ะดิ
ตัดสินเลยไหม
เนี่ยกูปั๊มยาอีกแล้วผมเป็นโรคผมเป็นโรคแบบชอบปั๊มยาแบบขนาดตัวเองยังไม่เจ็บนะ ดูเลือดแบบครึ่งตัวกูก็ปั๊มแล้วโอ้โหชีวิตกู ไปดีกว่าเข้าบ้าน ครับ
อะไรครับหนีเข้าบ้าน
มันไม่มีที่แอบแบบขำๆวะผมว่าจะหาที่แอบแบบรอเซอร์ไพรส์มาเท่าหน่อย แต่ผมว่าผมวัดหัวดีกว่า ผมว่าผมเล่นวัดดีกว่า เอาเล่นถ้าเล่นหนีอย่างเงี้ยก็ตายเนาะดูดิเห็นปะถ้าผมหนีอย่างเงี้ยผมตายนะเอ้ยเอ้าปั๊มยาไม่ติดเอ้ย ปั๊มยาไม่ติดหรือดีเลย์วะเนี่ย ผมดึงผมดึง ผมต้องพูดผมต้องพูดกับไอ้เฟิร์สใหม่ ผมพูดกับไอ้เฟิร์สใหม่ละ
นินจาเอ้ย แชร์ให้หมาแล้วครับครับ
เฮ้ยเฟิร์สเองจะเกินไปแล้วนะเฟิร์ส
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนินจาด้วยครับ
มึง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 ยังคิดว่ามึงจะชนะกูได้ไหมรอบนี้
อันนี้เราซ้อม
โอ้โหแกล้งแตก
ไม่ไม่ฟังกู
ไม่ไม่เฟิร์ส
มาสองคน
ไอ้จริงๆอ่ะกูอยากให้มึงอัดคลิปไฮไลท์ให้มึงยิงกูได้ไง
จะได้ไม่
กูสงสารมึงอ่ะกูสมเพชมึงเฉยๆแต่รอบนี้กูเอาจริงแล้วนะเฟิร์ส
นี่นะครับ
มาผมปิดเสียง stream ละลอง ผมลองเล่นวัดดูอันนี้คือผมเล่นเหลี่ยมเกิน แต่เฟิร์สมาเล่นวัดเก่งอ้าวกูลืมเอาอืมกูเปลี่ยนแม็กไม่อืมแม็กกูโคตรเหี้ยเลยอ้างเหี้ยอะไรจัดเอ้ยอ้ายแม็ก เฮ้ยชอบอ้างแม่งแม็กกูไอ้เหี้ยลืมแบบแม็กนี่กูตลอดเลยอ่ะ เออติด เฮ้ยโอ้โหเหลือสิบสองโอ้โหผมไม่ไหวกับมันจริงรอบนี้ถือว่ามึงชนะละกันนะไอ้เฟิร์สแต่รอบหน้ากูบอกเลยเดี๋ยวกูไปฝึกฝีมือมาใหม่งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ให้ไอ้เฟิร์สไปละกันผมไม่ไหวกับมันจริงๆวันนี้งั้นผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย